สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านสวนนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ดูร่องรอยของการที่ฝนตก ถ้าน้ำตรงนี้ขังแสดงว่าตกเยอะมากเลยนะคะ ยามเช้าๆบ้านสวนก็จะได้ยินเสียงนกนะคะ เอ๊ะใบเริ่มไม่สวยเนี่ย จะเป็นด้วยตอนนั้นที่มี อ่า มันไอ ที่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับไอตัวดำๆนี่หรือเปล่า หรือว่าไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าเราก็ได้ฉีดเข้าไปแล้วนะคะ ที่ใช้น้ำยาล้างจานก็โอเคนะคะ เงียบสงบไปแล้ว แต่มี เอฟ ซี แนะนำมาว่า ให้ใช้ยาเส้นด้วย แล้วก็ มีส่วนผสม สองสาม อย่างนะคะ เดี๋ยวเอาไว้อีกสัก วันสองวันให้ห่างจากที่เราฉีดไปก่อน เดี๋ยวลอมก็จะไปทำตามที่ เอฟ ซี ได้ส่ง คลิปวิดีโอมาให้ดูนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ยาก มันทำง่ายๆ นั่นเขาบอกว่าไล่เพลี้ยไล่อะไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวรอดูบวบว่าหลังจากที่เราใส่แกลบเพิ่มไปแล้วนี่ เขาจะดีขึ้นไหมนะคะ วิตัวแมลง วิวิวิต่อยไหมต่อยไหม อุ้ยนั่น เมื่อกี้เข้ามาตรงดอกถั่วพู เขาคงจะแบบมาดูดน้ำหวานหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า โอ้ขนุนก็แตก โอ้นก นกอยู่บนต้นขนุนเนี่ยมันธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ฝนตกเยอะมาก ดูได้จากที่บ่อสระของพี่ยูโรนะคะ น้ำเต็มเลย ถ้าพี่ยูโรไม่ทำกำแพงนะ แอดลอมว่ากบกับปลาที่พี่ยูโรเอาปล่อยไว้ในนี้คงกระโดด ไปข้างนอกแล้วนะคะ แต่นี่มีกำแพงกั้น น้ำเต็มเลยนะคะ กะเพราเต็มเลยนะคะ ผักกระเจี๊ยบก็ เริ่มโตแล้วนะคะ โอ้โหแต่ไม่มีอะไรสู้กะเพราได้เลย กำลังแย่งกันขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ฝรั่งกิมจูของเราก็ ให้เห็นแล้วหนึ่งลูกนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีลูกอื่นๆตามมาไหมนะคะ นี่คือผกากองที่อยู่หน้าบ้านนะคะ สีสันของเขาจะตัดกันสวยงาม สีสดใสนะคะ เราจะให้ดูความสวยงามของดอกผกากองนะคะ ดอกหน้าวัวก็สวยงามมากเลยนะคะ แม่ลอมชอบไม้ประดับแบบนี้แหละ ที่แบบเหมือนดู มีสีสันนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโกศล สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ประเภทแบบเหมือนไม้ใบโชว์ใบอันสวยงามของเขานะคะแม่ลอมก็จะให้ดูที่มีสีสันสวยๆ หรือไม่ก็จะมีลวดลายนิดๆนะคะ ส่วนปัญหาที่มันมีปัญหาที่เกี่ยวกับ ฝนเวลาตกลงมา ด้านหน้ารถยนต์ของเราก็จะถูกฝนนะคะ แม่ลอมมีวิธีการ แก้ไขเบื้องต้นแล้วนะคะ แม่ลอมก็จะสั่งซื้อผ้าคลุมรถ จากทางออนไลน์นะคะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะดูซื้อที่ไหน แต่ว่าจะดูที่แบบ ไอ้ที่ยังดีนะคะ ที่ยังดีแล้วก็ ถ้าเราซื้อผ้าคลุมรถ มาเพื่อแก้ปัญหาเบื้องต้นไว้ก่อนแล้ว เดี๋ยวต่อไปถ้าบ้านสวนทำอะไรเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางหมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราก็จะย้าย ม้าหินอ่อนไปไว้ อาจจะไว้ตรงร่มมะม่วงนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะได้ถอยเข้าไปใกล้ๆบ้านอีกนิดนึง ก็จะหมดปัญหาด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังจนจบคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิราวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ